สวัสดีจ้า ป้าเอเนาะจ้าป้าเอDK หรือว่า ADK เนาะจ้า พามาเที่ยวทะเล ทะเลหลังบ้าน หลังบ้าน หน้าร้อนก็สอนกุ้งอยู่นี่แถวๆนี้แหละจ้ะ ก็สิสมมุติเอาเนาะว่าอยู่พัทยาเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็อยู่พัทยาบุย <laughs> ตัวเจ้าของ น้ำนิ่งนิ่ง ลมนิดเดียว งามบ่พี่น้องตะเวนกำลังตก ตะเวนกำลังตกดิน ว่ายน้ำ <laughs> งามจ้ะ พู้น ท้องฟ้าก็ตอนนี้ บ่าย 3 ห่านฟ้า หงส์เนาะจ้ะอยู่นี่ก็เกิดหงส์ ท้องฟ้าสวยมาก พระอาทิตย์ใกล้ตก แล้วก็มีน้องหงส์อยู่นี่ หอยแมงภู่ เร็วๆ หมกหอย พระอาทิตย์ท่านตก หอยแมงภู่ สองต้น พามาเที่ยวทะเลจ้า พูน เห็นบ่ทะเลงามงาม ตะเวนใกล้ตกดินแล้ว มาเด้อผู้ใดสิมาสอนกุ้ง พูนละแกพูนละเคยสอนกุ้ง มาจ้ะมาไปทะเลนำกัน ว่าสิชวนพ่อใหญ่ลงเล่นน้ำอยู่ <laughs> ลาวบ่ไปนำ <laughs> สั่นจักหน่อย ว่าเองย่างอยู่นะ Så flot billede. เอ๊ะ มีเครื่องบินด้วย เห็นอีเกิ่งบ่จ้ะ พระอาทิตย์บ่มีแล้ว แต่ว่ามีอีเกิ่ง อีเกิ่ง บ้านท่าเรืออยู่หลังบ้านจ้ะ เรือใหญ่ อดีตที่ทำงาน บุย เอาดากออก เรือเอาดากออกจ้ะ กำลังสิไปเยอรมัน เรือลำนี้เคยเฮ็ดงานจ้ะ ชื่อโคเปนเฮเกน ไปแล้ว พระอาทิตย์กำลังออกมา พากันมาออกมาเดินรับอากาศเนาะจ้ะ อยู่แต่ในบ้านหลาย ชวนพ่อใหญ่มาเดินเล่น